จ้า สวัสดีจ้า ตะชน และชะตะชนบทมาแล้วจ้า คิดถึงคิดถึง
เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆยายตาจะดับแล้วยายตาจะดับแล้ว โดนโดนละโดนหลานลอกเลียนแบบ หมดอนาคตแน่เลยยายตาหมดอนาคตแน่เลยโดนหลานลอกเลียนแบบ เขาถ่ายแล้วก็ก็ส่งไลน์มาให้ยายตานะ วันนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วไม่มีอะไรอีกแล้วยายตาจะพาเพื่อนๆมา วันนี้อากาศดี หัวล้านหัวล้านปิดหัวล้านก่อน ยายตาเอ่ออะไรนะ ถอดออกซะ เก็บสตรอเบอรี่เก็บสตรอเบอรี่แล้วยายตาก็เลยพาเพื่อนๆมาชิมสตรอเบอรี่มากินสตรอเบอรี่มากินสตรอเบอรี่ให้เพื่อนๆดู ยายตาถ่ายคลิปแล้วแหละตอนแรกยายตาว่าจะไม่ถ่ายคลิปเอ่อเก็บสตรอเบอรี่นะแต่มีเพื่อนบางคนบอกว่าให้ให้ถ่าย อยากอยากเห็นอีกนะแต่ยายถ่ายยายตาถ่ายให้แล้วเก็บสตรอเบอรี่แต่ว่ายายตาจะโหลดหลังจากกินนะปกติเก็บแล้วก็มากินนะเนาะแต่ยายตาจะจะกินก่อนค่อยเก็บ <laughs> เนาะยายตาจะกินก่อนค่อยเก็บนะ เคยทำไหมเคยทำไหมเคยเห็นไหม มีแต่คนเขาลงเก็บแล้วมากินเนาะแต่ยายตาจะกินก่อนเก็บเออนั่นแหละ มาแปลกๆ มาแบบคนบ้าๆไงคนชนบทไงมากินใต้ต้นแอปเปิลเพื่อนๆใต้ร่มทำ พริกเกลือมากินพริกผงพริกผง เล็บยายตาลอกแล้วยังไม่ได้มีคนถามว่าอะไรนะ ทำสวนถนัดไหมมันเคยชินแล้วแหละมันก็ไม่ยาวมากหรอกเพื่อนๆเนาะ จะโชว์เล็บหรือจะโชว์กินนี่ มา กินกัน กินไปคุยไปไลฟ์สดอยากอยากรู้อะไร <laughs> อยากรู้อะไรก็ถามมานะเพื่อนๆเดี๋ยวยายตาตอบได้ <laughs> ในคลิปที่เก็บ ในคลิปที่เก็บยายตาบอกแล้วว่ายายตาอยากกิน วันนี้อยากกินสตรอเบอรี่จิ้มพริกเกลือแต่ก่อนยายตาก็กินเปล่าๆนี่แหละ อืม วันนี้ยายตาไม่มีอะไรหรอกยายตา บอกเพื่อนๆว่า โอ๊ยแมลงครับ คลิปยายตา ยูทูบ ยายตา ได้ หนึ่งปีแล้วเพื่อนๆได้หนึ่งปีเต็มแล้ว <laughs> คลิปยายตาได้หนึ่งปีแล้วอืม ที่ยายตาบอกว่าจะมาฉลองกันฉลองอะไร <laughs> ฉลองกินสตรอเบอรี่ <laughs> กินสตรอเบอรี่ใต้ต้นแอปเปิ้ล ฉลองอะไรนะเพื่อนๆแต่ยายตาก็ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเนาะที่ติดตามเนาะ ที่ติดตามยายตา เพราะว่ายายตาก็จะเออเล่าแล้วว่าเดี๋ยวยายตาเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวขอขอพูดอีกนิดนึงมีเพื่อนๆบางคนบอกยายตา ถ้าไม่พูดซ้ำๆซักๆก็จะดีแต่ยายตาก็ยังว่าเนาะคนไม่มีความรู้อะไรเลยเนาะ พูดบางทีมันพูดแล้วพูดอีกเนาะมันจำไม่ได้ว่าพูดไปหรือยังอะไรอย่างนี้เนาะ นั่นแหละ ก็ทำได้แค่นี้แหละคนจบป หกนะเพื่อนๆ <laughs> การที่ยายตาทำ YouTube ทำไมยายตาถึงทำ YouTube นะเพื่อนๆแล้วก็มีเพื่อนถามมาว่าเพราะว่ายายตาจะพูดไม่เหมือนคนอื่นเขายายตาเป็นคนอีสานแต่ว่ายายตาเป็นคนศรีสะเกษศรีสะเกษนี่มันจะรวมญาติรวมมิตรอะเนาะ <laughs> มีทั้งลาวมีทั้งสวยมีทั้งเขมรมีทั้งไทยนะ แต่แต่ก่อนยายตาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งยายตาเอ่อ หมู่บ้านที่ยายตาเกิดน่ะ พูดเขมรกันหมดทุกคนเนาะ ห่างจากหมู่บ้านที่ยายตาอยู่ปัจจุบันประมาณประมาณร้อยกิโลเมตรเนาะ แต่ก่อนยายตาเกิดอีกอำเภอหนึ่งแต่ยายตาย้ายมาอยู่อีกอำเภอหนึ่งเพราะว่าแต่ก่อนพ่อแม่จนนะเนาะ จนแล้วก็ทำนาทีนี้นามันก็เท่าเดิมนะแต่ลูกหลาน มันก็ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะนาก็อยู่เท่าเดิมที่ทำมาหากินก็อยู่เท่าเดิมทีนี้ตาเขายังของเยตะก็เลยไปบุกรุกป่าสงวนป่าอะไรที่อยู่ใกล้ๆนี่ที่ที่เยตะอยู่ปัจจุบันนะเนาะ แต่ก่อนนั่นแหละไปบุกรุกบุกเบิกทำไร่ทำไร่มันสำปะหลังอะไรเงี้ย เยตะยังเคยไปทำเลยไปแต่ก่อนไม่มีรถไถนะไปขุดเอา ขุดเอาได้ไม่เท่าไรมองไปข้างหลังเต็มไปแล้วหญ้าหญ้าคาเนาะ แล้วก็แต่ก่อนบ้านก็กระต๊อบ เกี่ยวหญ้าคามาทำหลังคาเนาะ ฝนน้ำก็ต้องไปหาตะไกลเลยมากินเนาะ แต่ก็ตอนไปแต่ก่อนก็ถนนหนทางไม่มีนะต้องใช้เกวียนไปนะประมาณร้อยกิโลเมตรไปตาของยายตะใช้เกวียนไปพอไปบุกเบิกได้เยอะ ทีนี้หลวงเขาก็ไม่เลยไม่จัดสรรแบ่งให้คนละสิบสี่ไร่สิบสี่ไร่เองนะแบ่งปันให้ แต่ก่อนตายายตาได้เยอะแต่มาแบ่งก็ได้คนละสิบสี่ไร่แค่นั้นครอบครัวละสิบสี่ไร่คนอื่นเขาก็ไปเอาไปเอาเสร็จแล้วเขาก็ขายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะสมัยก่อนถ้าใครมีเงินก็ มีได้ที่เยอะเขาซื้อไว้เนาะ นั่นแหละ จะพูดเรื่อง YouTube ทำไมไป <laughs> จะพูดเรื่อง YouTube ทำไมไปได้ถึงถึงโน่นแล้วล่ะ <laughs> YouTube ของเยตาก็ที่เยตาทำนะเพื่อนๆเยตา มันติดมือหน่อยนะเพื่อนๆเยตาไม่ได้เอาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เอากระดาษมาเหอะสตรอเบอรี่ไม่เป็นไรหรอกนะ เอ่อยายตาไม่มี ไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีแท็บเล็ตเล็บท็อปล็อบท็อปเล็บเทปล็อบอะไรไม่มีนะยายตามีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวแหละที่ยายตาทำ YouTube นะ อืม ทำ YouTube แล้วก็ยายตา ทำไมถึงทำ YouTube เริ่มต้นมาได้ยังไงทำไมถึงทำตอนแรกพูดถึงเรื่องการใช้ไอ้รูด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 นี่นะเขาเรียกอะไรสมาร์ทโฟนนะนะเพื่อนๆยายตาก็ใช้ไอ้จิ้มจิ้มอยู่นะทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือที่บ้านที่เยอรมนียายตาก็ใช้อันจิ้ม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 กดอยู่เครื่องเล็กๆนะ เพราะว่าอันนี้มันใช้ไม่ได้ มันใช้ซิมของอยู่นี่ยายตาก็ไม่รู้เรื่องหรอกใช้ซิมไม่ได้หรอกยายตาทำไม่รู้เรื่องอะ ทีนี้ตอนนั้นก็ใช้อันกดๆอยู่ทีนี้บริษัท เอ ไอ เอส นะเมื่อปีที่แล้วมันให้เอาของเก่าไปแลกแถวบ้านยายตาแต่ก่อนไม่มีสัญญาณนะจะโทรทีก็ต้องขึ้นหลังคาบ้านไปโทรศัพท์เพราะมันมันมันไม่มีสัญญาณนะเพื่อนๆนั่นแหละทีนี้เขามาทำเสาใหม่เสา อะไรสัญญาณเขาก็ให้เอาไปแลกมีอยู่สองเครื่องมีสองเบอร์นะก็เลยเราเอาไปแลกอันนึง นั่นแหละเอาไปแลกมาปีที่แล้วช่วงปีใหม่นั่นแหละไปแลกมายายตาก็ใช้ไม่เป็นหรอกเขาให้โทรให้อะไรก็โทรไม่เป็นหรอกเพื่อนๆ ตอนไปแลกอ่ะ เขาเห็น ลงชื่อกับนามสกุลฝรั่งนะเขาก็หาแค่เห็นเราเมียฝรั่งก็ก็ถามว่า สมัครเน็ตสมัครอะไรสมัครเน็ตไหมอะไรเงี้ยเราก็เออเออเออเฮ้ยก็ทำให้นะ สมัครเน็ตสมัครไลน์อะไรเนาะ ไปกับคนอื่นนะไม่ได้ไปกับแฟนพอนั่งรถกลับมา ใครมีเบอร์เรามันไลน์ขึ้น น้องก็เห็นเขาก็ไลน์มาอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย ยายตายังยังไม่รู้เรื่องเลยยังทำไม่เป็นเลยรับก็ไม่เป็นโทรก็ไม่เป็นเลยทำอะไรไม่เป็นนะเพิ่งเป็นแต่ก่อนปีที่แล้วนี่เองเนาะ ยังไม่เป็นอะไรสักอย่างนึง พอมาอยู่บ้านลูกชายก็สอนให้สอนให้เล่นไลน์ นั่นแหละ YouTube อะไรก็ไม่เคยดูนะ สอนให้เล่นไลน์ เกิดเพิ่งเล่นได้เดือนหรือสองเดือนนี่แหละไลน์ทีนี้ก็กลับมาเยอรมันพอกลับมาเยอรมันยายตาก็ ก็ไม่รู้จักไอ้อะไรนะควายควายนี่แหละที่สมัยก่อน นายตาบอกให้ติดไอ้อะไรนะเพื่อนๆควายควายที่ยายตาเคยว่าไล่ควายนะอะไรคือไล่ควายนะเอออะไร Wi-Fi Wi-Fi เออนั่นแหละจะพูดไล่ควายเดี๋ยวก็หาว่าอย่างงู้นอย่างงี้ไล่โอ้อะไร Wi-Fi อยู่นี่เขาก็ไม่เรียกไล่ อยู่นี่เขาก็ไม่เรียก Wi-Fi นะเขาเรียก WLAN เขาเรียก WLAN เออนั่นแหละ ยายตาก็ไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้เรื่องหรอกเพราะอยู่นู่นมันอินเทอร์เน็ตมันในโทรศัพท์เลยเนาะอยู่นี่อินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ได้ติดไม่มีไวไม่มีอินเทอร์เน็ตแฟนยายตาก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตแฟนยายตาก็ไม่รู้เนาะ ทุกวันนี้ยายตาไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรนะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวสองเครื่องนะเครื่องเก่าอันหนึ่งคือนั่นแหละ พอมาก็มาทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้เล่นหรอก ไลน์เลยอะไรไม่ได้เล่นหรอกช่วงเดือนที่แล้วนี่แหละเนาะทีนี้ข้างบ้านเขาเรียกยายตาไปเขาเคยได้ยินยายตาว่าเล่น เล่นเล่นไลน์เล่นอะไรเนี่ยเขาก็เรียกไปแล้วเขาก็ไปปล่อยไอ้ ปล่อยไอ้ ไอ้ไล่ควายยายตาขอพูดไล่ควายแล้วกันเนาะยายตาบางทีมันไล่ไล่ไหนไม่ใช่อะไร Wi-Fi <laughs> วาย วาย Wi-Fi นั่นแหละเขาปล่อย Wi-Fi ให้ยายตาในในนี้พอปล่อยให้ปุ๊บทีนี้มันก็ขึ้นไลน์ตึ๊ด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 ที่เยมที่คนเขาส่งมาให้ยายตาเออยายตาเออเฮ้ยมันเล่นได้นี่ว่าอะไรอย่างงี้แต่ไม่รู้เรื่องนะว่าเรื่อง เรื่อง Wi-Fi ไม่รู้เรื่องนึกว่ามีแต่อินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ไม่ไม่เคยรู้เรื่องว่าไปไล่ควายมันเป็นยังไงเนาะทีนี้เขาปล่อยให้ทีนี้ก็เออได้เล่นทีนี้ก็มาถึงบ้านมาเล่าให้แฟนฟังทีนี้ให้แฟนแฟนให้แฟนติดเน็ตให้เออพอติดเน็ตให้ปุ๊บแฟนเยตาไม่ก็ไม่รู้เรื่องเนาะพอติดเน็ตให้ปุ๊บนั่นแหละเยตาก็เลยถ่ายกำลังสวยๆแบบนี้นะเพื่อนๆเอ้ยอยู่มาตั้งสิบปีดูอยู่คนเดียวเนาะเออนั่นแหละ ทีนี้พอกิ๊กกิ๊กกิ๊กเหมือนเขาบอกว่าพวกญี่ปุ่นพวกญี่ปุ่นเขามาเที่ยวเมืองนอกนะญี่ปุ่นชอบแต่ถ่ายรูปถ่ายรูปเนาะเยตาก็ถ่ายถ่ายส่งไลน์ส่งแต่รูปส่งแต่ไลน์และไอ้โทรศัพท์นั่นน่ะที่เยตาแลกมานะเครื่องหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบหรือเจ็ดร้อยยี่สิบนี่แหละ ก็เท่ากับฟรีนะเพื่อนๆพอแลกมามันก็เขาเติมเงินให้เท่าราคาที่เราแลกนะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆเออว่าไม่ดีก็เยตาก็ใช้ถึงจน มันแค่ไม่ชัดเฉยๆเนาะแต่เวลา ไลน์อะไรนี่เราพิมพ์อะไรมันก็ติดอยู่นานเลยชะงักอยู่นานเลยจิ้มแล้วจิ้มอีกจิ้มแล้วจิ้มอีกเนาะเออนั่นแหละ ส่งไลน์ไปส่งไลน์มาทีนี้ส่งไปก็ พอถ่ายวิดีโอส่งคลิปส่งก็ได้แค่นาทียี่สิบนาทีครึ่งแค่นั้นแหละถ่ายวิดีโอส่งรูปไปให้ทางบ้านดูเนาะนั่นแหละ แต่เยตาก็กดจิ้มไปมั่วๆไปมั่วนั่นแหละไปโดน YouTube ยังไงไม่รู้โดยโดยบังเอิญนะ YouTube นะไม่รู้เยตาไปทำยังไงเยตาจำไม่ได้เลยตอนนั้นน่ะไปทำแล้วก็ได้ไปถ่ายเหมือนกับถ่ายแล้วก็โหลด YouTube นี่แหละส่งให้ทางบ้านดูเนาะมันก็โหลดได้เยอะทีนี้ใช่ไหม โหลดได้เยอะเยตาก็เลยถามน้องว่าเออตอนแรกเยตาไม่ได้คิดว่าจะให้เพื่อนๆดูนะเยตาก็ถามน้องว่า ถามน้องว่าเออ มีคนดูเราได้ไหมเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้น้องก็บอกว่า คงดูไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้นะอืมเยตาก็เออดูไม่ได้ก็ดูไม่ได้เนาะทีนี้พอ ทำไปทำมา สักพักหนึ่ง มีสมาชิกสองคนหรืออะไร อะไรถามน้องสาวว่าเธอได้ได้กด ติดตามไหมอะไรนี่มีสมาชิกสองคนคนน้องมีมีน้องอยู่สองคนนะคนหนึ่งว่า คนหนึ่งว่าใช่อีกคนหนึ่งว่าไม่ใช่เออใครล่ะทีนี้เนาะ นะก็ไม่สนใจก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอต่อมามีอยู่คลิปหนึ่งไปเปิดดูอยู่ๆมีคนดูมาห้าร้อยคนเฮ้ยมันมาได้ยังไงเงี้ยโอ้ยตกใจเลยเออมาได้ยังไงนะ พอเห็นแล้วพอวันหลังมามาทำคลิปเอ้ยขัดขัดเขินเขินเอ้ยมีคนมาจากไหนมาดูนะนะเออนั่นแหละตั้งแต่นั้นมาแหละเยตาเยตาก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อย ทำมาจนบางคนก็เม้นมาทีนี้พอสักพักหนึ่งก็จะมีคนเม้นมาตอนแรกไม่มีพอเม้นมาตอนแรกก็โอ้บางคนบอกโอ้กล้องไม่ชัดอะไรอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างงี้ก็เลยสัญญานั่นแหละสัญญากับเพื่อนๆว่า ถ้าถ้าไม่ถ้ายายตาไม่ได้ทำ YouTube ยายตาก็ไม่ได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นี่หรอกนะยายตาก็ยังใช้อันนั้นอยู่เหมือนเดิมอะเนาะ ทีนี้ก็ว่ากล้องไม่ชัดยายตาก็เออสัญญาว่าเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยจะซื้อใหม่พอก่อนที่ยายตาจะกลับนะเพื่อนๆพอตอนที่ยายตาจะกลับเมืองไทยนั่นน่ะเอ่อ ยายตาไม่รู้เป็นอะไร อยู่ๆ YouTube โดนตัดไป ยายตาก็ไม่รู้ไม่เคยเล่นเนาะใครจะรู้เนาะ ตัดไป ทีนี้อ้าวทีนี้น้อง ทำยังไงล่ะทีนี้ เชื่อไหมเพื่อนๆไอ้ไอ้ช่อง YouTube ไอ้รหัส YouTube อะไรของตัวเองอะไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยไม่ได้สมัครไม่ได้อะไรเลยอืมก็นึกว่าที่เราไปสมัครที่ ที่เราเปลี่ยนโทรศัพท์นะนึกว่าเขา จะสมัครให้เราอะไรอย่างนี้ แต่โทรไปถามเขาก็เขาก็บอกว่าส่วนมากถ้าเขาสมัครเขาก็จะสมัครเบอร์โทรของของของ ลูกค้านั่นแหละให้ก็เอาน้องเขาเป็นคนทำให้นะพอ YouTube มันหายเขาก็กดหา ทำยังไงไม่รู้เขาก็เอาเบอร์เรานั่นแหละไปค้นหาไปอะไรมันก็ไม่ใช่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 มันจน โอ้ยทำไงล่ะทีนี้ ว่าพอเราซื้อโทรศัพท์ใหม่เราก็อยากได้ช่องเดิมนะเพื่อนๆเนาะทีนี้พอ เอ่อ อยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาผลสุดท้ายที่ไหนได้ลูกชายยายตาเป็นคนเขาเป็นคนสมัคร YouTube ให้นะเออนั่นแหละแต่ตอนนั้นช่วงนั้นที่ทำนะแอบลูกด้วยนะตอนนั้นที่ทำแรกๆลูกชายเขาไม่ให้ทำเออเรื่องเหมือนเราซื้อบื้ออย่างนี้แหละเนาะไม่รู้เรื่องอะไรนะเขาก็เลยไม่อยากให้เราทำ YouTube อ่ะเนาะ นั่นแหละพอผลสุดท้ายมา เออยังไงไม่รู้ตอนนั้นยังไงไม่รู้น้องสาวเขาแกล้งแกล้งถามลูกชายยายตานะเออนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นคนเขาเป็นคนสมัครให้ยายตาเองแหละ YouTube นั่นเองเออ นั่นแหละเรื่องราวที่มาที่มาที่มาที่ไปนะเพื่อนๆ ถ่ายให้ทางบ้านดูอืม ถ่ายให้ทางบ้านรู้ไม่รู้ว่า YouTube ทำ YouTube ได้เงินโอ้ยถ้ารู้ยายตาขยันตั้งนานแล้ว <laughs> เฮีย
Wo ist hier auf dem Baum oder
Nee, unter, unter Apfelbäume, warum?
Äpfelbäume?
Ja, nee, Herr Pflaumen. Hello, hier.
Ich denke, ich höre doch eine Stimme.
Ja, ja, ja.
Ich höre doch eine Stimme, aber wo?
<laughs> Ja, hier, ja, ja, ja.
Wahnsinn.
สามีมาสามีมาถามว่าได้ยินแต่เสียงอยู่ไหน มาโฮม ก็บอกได้ยินที่เสียงทำอะไรอยู่ก็ว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยว พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวก่อนพักก่อน ถามว่าทำไมเขาบอกว่า ก็ได้ยินเสียงพูดนะว่าทำอะไร ดีนะที่เขาส่งเสียงให้ก่อน ดีนะที่เขาส่งเสียงให้ก่อนไม่ใช่ว่าเขามายืน ยืนอยู่ข้างหลังอย่างนี้ ตกใจ เพราะตอนนี้มันไม่เหมือนวันก่อนนะตอนนี้หญ้ามันเต็มนะมันมองไม่เห็นเราแต่ตอนตอนวันก่อนน่ะหญ้ามันโล่งนะก็เดินมายืนอยู่ข้างหลังยายตาไม่รู้เรื่องเลยคุยอยู่คนเดียว ยายตาไม่รู้คุยถึงไหนแล้วนะเพื่อนๆเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวยายตาต้องไปเปิด ยายตาต้องไปเปิดดูคลิปยายตาก่อน ว่ายายตาคุยถึงไหนแล้ว มันลืมแล้วอ่ะเออขอกินเนาะมันยังไม่ได้กินเลยเนาะเดี๋ยววันหลังต่ออีกวันนี้เอาแค่นี้แหละคุยถึงไหนก็ช่างเดี๋ยวยายตาเปิดดูก่อนเดี๋ยวยายตาจะไปต่อวันหลัง โหลดคลิปกินให้ก่อนคลิปเก็บนะเพื่อนๆอืม นี่ ลูกนี้อร่อย แค่นี้แหละคิดถึงคิดถึง หลานชายแย่งหลานชายแย่งบทไป คิดถึงคิดถึง